สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า จับคู่ก็ สี่ เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า เจ็ด แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด นะคะ เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด นะคะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี สี่ กับ เจ็ด สอง กับ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า จับคู่ก็ สี่ เจ็ด สอง ห้า สี่ สอง ห้า เจ็ด นะคะ สี่ ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สอง นะ อย่าลืมจับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันนะ สี่ เจ็ด ห้า มาเหมือนกันนะคะ ต่างกันสองกับแปดเนาะ ก็สี่ สอง แปด เนาะ สี่ เจ็ด สอง ห้า สี่ สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สอง เจ็ด นะ จับคู่ไขว้เอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ ต่อไปนี้เราพัฒนาจะออก สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนา ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนาเนาะ ก็จะเปลี่ยนการออกใหม่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อสำหรับคลิปนี้ วันนี้ไม่มีเรา ไม่มีลาวพัฒนาใช่ไหมนี่ แต่เราไม่ได้ทำเนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาแสดงว่าวันนี้มันออกอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ